สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนอุดมทรัพย์ พุทราสุโขทัยกางมุ้งนะคะ EP 1 นี้นะคะ ก็จะพามาดูการเตรียมแปลงปลูกพุทราสุโขทัยนะคะ แปลงนี้นะคะก็จะใช้วิธีการกางมุ้งให้นะคะ เราจะไม่ใช้สารกำจัดวัชพืชนะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการเตรียมดินก่อนนะคะ แล้วก็หาจุดพื้นที่ที่ก็คือหาตำแหน่งในการลงต้นพุทรานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู แล้วก็ไปสัมภาษณ์คุณพ่อนะคะ คุณพ่ออุดมเจ้าของสวนนะคะ อันนี้คุณพ่อกำลังทำอะไรอยู่คะ
ให้ตำแหน่งที่จะปลูกต้นพุทรา
อ๋อ
ตำแหน่ง
แปลงนี้เท่าไหร่ พื้นที่เท่าไหร่คะพ่อ
2 ไร่กับ1 งาน
คิดว่าจะปลูกได้ประมาณกี่ต้นคะ
90 ต้น
โอ้โห 90 ต้นนะคะ
ตำแหน่งได้90 ต้นปลูกระยะ6 เมตรคูณ6 เมตร
เมตรคูณ6 เมตร
6 เมตรคูณ6 เมตร
ทำแบบกางมุ้งใช่ไหมคะพ่อ
ตัวนี้จะกางมุ้งตัวนี้จะกางมุ้งเพื่อคนบริโภคเขาจะได้ปลอดภัย
สำหรับคนรักสุขภาพใช่ไหมคะ
ต้องการให้เน้นความปลอดภัยสูง
อ๋อ
จะไม่มีสารเคมีเข้ามาปะปนเลย
เป็นพุทราสุโขทัยพันธุ์ก้นแหลมใช่ไหมคะพ่อ
ใช่ใช่ใช่ต้นแหลมสุโขทัย
อันนี้
ประมาณกลางเดือนหน้ากลางเดือนกุมภา
อ๋อจะลงปลูกช่วงกลางเดือนกุมภาค่ะ
กลางเดือนกุมภานี่แหละก็จะเริ่มลงแล้ว ตรงนี้ให้ตำแหน่งแล้วก็จะเดินระบบน้ำเดินระบบน้ำตอนนี้ก็จะเช็คได้แล้วว่าจะใช้ข้อต่อข้องอหัวสปริงเกอร์แล้วก็ท่อสี่ท่อนก็จะเช็คถูกแล้วเพราะว่าเราได้ตำแหน่งแล้วก็จะลง
ค่ะ
หาระยะของท่อได้แล้ว
ค่ะ อันนี้เป็นแปลงนานะคะท่านผู้ชม ก็คุณพ่อก็เอามาทำเป็นแปลงพุทรานะคะ ปกติที่นาแปลงนี้ก็จะมีช่วงทำนานะคะ ก็จะมีน้ำเยอะ เพราะว่าถ้าทางภาคอีสานก็จะเรียกว่านาห้วยนะคะ ก็คือช่วงทำนานี้น้ำจะไม่ขาดเลย พ่อก็จะทำแบบทำร่องน้ำใช่ไหมคะพ่อ
นี้ยกคูขึ้น
ยกคูขึ้น
ยกคูขึ้นแล้วก็ทำร่องระบายน้ำให้มันไหลลงไปข้างล่างเพราะว่าทั้งสี่ด้านเนี่ยสี่ด้านนี้จะเป็นทุ่งนาทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำนี่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเลย
ค่ะ
ก็เลยลองเอามาทำสวนพุทราลองดู
ค่ะ
ว่ามันจะประสบความสำเร็จไหมก็ถือว่าเป็นเชิงทดลองไปทดสอบ ว่าจะทำได้ไหม
ค่ะ อันนี้ EP 1นะคะ แล้วก็จะพามาชมการเตรียมดินเตรียมแปลงที่จะลงปลูกต้นพุทรานะคะ เดี๋ยว EP 2 จะพาไปดูสวนคุณพ่ออีกฝั่งทางด้านหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมที่คุณพ่อลง พวกพุทรานมสดพุทราอีกหลายสายพันธุ์ไว้แล้วก็เป็นแปลงทุเรียนด้วยค่ะใช่ไหมคะพ่อมีแปลงทุเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ทุเรียนด้วยมีทุเรียนด้วย
เดี๋ยว EP 2 จะให้พ่อพาไปดูสวนทุเรียนด้วยนะคะ
29 ต้น
ท่านผู้ชม